ไม่ว่าแบบวันไหนเทศกาลไหนหรืออะไรเนี่ย คือนิ่งตลอดไม่เคยมีเหมือนกับ ไม่เคยมีบทบาทในความเป็นแบบคนรักกันนะพี่ใช่ปะ
อืม เขาเป็นคนเฉยๆแบบนี้ตั้งแต่แรกที่เราคบกันเลยป่ะ
อืม
ก็แบบนี้แหละแต่เมื่อก่อนก็ยังมีแบบว่ายังหยอกยังคุยกันบ้างเดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่มีเลยแบบ
อืมอืม
แต่ว่าตั้งแต่มีลูกก็คือแบบแยกกันนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยถามว่าทุกวันนี้กูไม่ต้องอยู่ก็ได้ไม่มีมึงกูก็อยู่ได้
Club Friday เดือนมีนาที่เธอไม่มีใจ
สวัสดีคุณนิวเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เดือนมีนาที่เธอไม่มีใจยังไงคะ
เออก็เป็นเรื่องราวแบบก็อยู่กันมานานแล้วเหมือนกับมันชินชา
นิวแต่งงานแล้วใช่ไหม
หนูก็อยู่ ใช่ค่ะมีครอบมีลูกแล้ว
ครับครับ
อ๋อกี่ปีแล้วคะในการคบหากัน
สิบปีได้แล้วค่ะ
ครับ
สิบปีลูกกี่คนคะเนี่ย
ลูกสองคนค่ะ
แล้วมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นครับ
คือแฟนหนูเขาเป็นคนแบบนี้แต่มันชินมันชามันแบบไม่มีแบบโมเมนต์เหมือนกับคนรักกันแต่เขาก็เป็นแบบนี้มานานแล้วพอเริ่มมีลูกอ่ะมันก็เริ่มห่างกันไปห่างกันไปไม่ว่าแบบวันไหนเทศกาลไหนหรืออะไรเนี่ยคือนิ่งตลอดไม่เคยมีเหมือนกับไม่เคยมีบทบาทในความเป็นแบบคนรักกันนะพี่ใช่ปะ
อืม เขาเป็นคนเฉยๆแบบนี้ตั้งแต่แรกที่เราคบกันเลยป่ะ
อืม
ก็แบบนี้แหละแต่เมื่อก่อนก็ยังมีแบบว่ายังหยอกยังคุยกันบ้างเดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่มีเลยแบบ
อืมอืม
แต่ว่าตั้งแต่มีลูกก็คือแบบแยกกันนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือพี่ว่าโมเมนต์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเทศกาลเนี่ยนะคะ เพียงแต่แค่ความใส่ใจในฐานะ
ค่ะ
อืม
คนรักกันน่ะ
อืม
ดูแลกัน อ๋อนี่เป็นภรรยาเราไง เรารักไง เราเลยดูแล หรือแม้กระทั่งความเป็นพ่อของลูกอย่างเงี้ย
ใช่
เขาแสดงออกซึ่งความใส่ใส่ใจไหมอะ
เออ
ไม่เลยนะคะพี่มันมันไม่มีเลยพูดตรงๆบางครั้งอะหนูก็ยังว่าเฮ้ยเหมือนกับหนูอยู่ใกล้กับลูกอะไม่เหมือนไม่ได้อยู่กับเขาอะ
ฮะ
ครับ
หนูพยายามจะดึงตัวเองออกมาหลายครั้งแล้วแต่หนูทำไม่ได้หนูก็ติดลูกหรือเปล่าหรือว่าติดที่ตัวหนูเองยังไงหนูคิดหลายบทบาทมากหนูหนูไม่รู้ว่ายังไงดีกับการกระทำใส่ใจไหมถามว่ากินข้าวมั้งยังเหนื่อยไหมเวลาเราออกไปทำงานยังไม่เคยมีหนูก็เลยคิดว่ายังไงดี
อืม หือ
ครับเขาแสดงว่าเขาเขาดูดูไม่ค่อยใส่ใจเราแล้วไม่ค่อยใส่ใจลูกด้วยหรือว่า
มันอยู่กันใน ใช่ค่ะ
เหรอ
ทั้งใช่ค่ะ
เล่นเราเล่นกับลูกอะไรอย่างงี้ป่ะมีไหม
ก็มีแต่ว่าน้อยเขาเหมือนคนนิ่งๆแต่นิ่งบางทีมันก็นิ่งเกินอะนิ่ง
ครับ
มันทำให้แบบ
วันๆเขาทำอะไรอะคะนิว พี่อยากรู้จังเลย เขาทำอะไรเหรอวันๆ เขาเขาทำงานข้างนอกด้วย
เขาก็
ข้างนอกบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วพอเข้าบ้านมาแล้วยังไงคะ
ก็เหมือนกับติดโทรศัพท์ใช่
แล้วไงคะ พอเข้ามาปั๊บเล่นโทรศัพท์ แล้วก็
ก็ดูโทรศัพท์นั่งเล่นนั่งคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนเหมือนคนโลกส่วนตัวสูงอะ
เขาไม่ใส่ใจแล้วเขารับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขาหรือเปล่าในฐานะพ่อในในฐานะหัวหน้าครอบครัวอืม
สามีอ่า
คือหลักๆคือหนู เขาแค่รับส่งลูก
อืม
ที่เหลือหนูจัดการหมดเพราะว่าหนูบอกเมื่อก่อนเขาไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเลยที่บ้านมีกิจกรรมมาก่อนเจนี่แต่ว่านอนหลักๆคือนอนแล้วก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ลูกก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนไม่เคยส่งเลยหนูบอกว่าไม่ได้นะต้องช่วยกันเ
อ๋อ
อืม
อืม
พราะหนูเองก็เหนื่อยงานของหนูแล้ว
อืมอืมอืม
ค่ะ
หนูก็เลยให้ให้เขาหน้าที่ตรงแค่ส่งลูก
ไปรับส่งอืม
ใช่
เขาทำไหมคะ
ที่ทำค่ะ
เขาทำอยู่อย่างเดียวคือรับส่งลูก เล่นกับลูก
ใช่
สอนลูกทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดูการบ้านให้ใช้เวลาด้วยกันทำไหมคะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
ก็คือเข้าบ้านพอรับส่งลูกเสร็จปุ๊บเข้ามาเข้ามาบ้านปุ๊บนั่งเล่นมือถือแล้วก็นอน
ใช่ค่ะก็อยู่แต่อย่างนั้น
กิจกรรมหลักของเขา อืมแล้วก็ไม่ค่อยมีสังคมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นิวว่าความสุขของเขาคืออะไรคะ
อืม
เท่าที่ดูเขามีความสุขกับอะไรคะ
หนู หนูก็มองไม่เขาไม่ออกหนูก็ใจว่ายังไง
เท่าที่ฟังแล้วรู้สึกนิวก็ไม่ได้สนิทกับสามีด้วยใช่ไหมดูห่างอ่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าหนูอะคือขายของพอกลับมาบ่ายอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ยังนอนอยู่แล้วแบบหนูหนูเครียดนะหนูเหนื่อยอะ
นอนยังไงคะก็นอนหลับเหรอ
ที่ต้อง
หรือว่า
ใช่
เฮ้ย <laughs> คือ
หลับ
ครับ
คือพี่งงจริงนะ เอาจริง คือพี่แค่รู้สึกว่าตอนที่พี่ถามว่าความสุขของเขาคืออะไร คือพี่อยากรู้ว่ามนุษย์คนนึงอะ
อืม
ไอ้การมีครอบครัวอยู่ในบ้าน หรือการใช้ชีวิตด้วยกันในสังคมอะมันอาจจะมีการทักกันแบบ เอ้ย เป็นไงมั่ง เออ อากาศร้อนเนาะ กินข้าวย่างหรืออะไรเงี้ย
อืม
นี่คือความปกติของมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอะ
ฮะ
แต่ถ้าเขาจะแบบหลับเป็นโคล่าเหรอคะเนี่ย
หนูอะ
แบบ แล้วก็
นึกถึงนึกถึงสล็อต
เออ ช้าๆ
ใช่หนูก็เลยถามว่าทุกวันนี้กูไม่ต้องอยู่ก็ได้ไม่มีมึงกูก็อยู่ได้หนูทะเลาะกับเขามาหลายทีแล้วพี่บางทีปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวลูกอะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันต้องตกมาที่หนูคนเดียว
อืม แล้วเขาเถียงไหม
ไม่ค่อยเถียงพูดน้อย
<laughs> ดูดิเป็นพี่พี่ยังอยากรู้ว่าเขาเคลื่อนตัวด้วยอะไรอ่ะทำไมดูเขาแบตอ่อนมากขนาดเนี้ย
พูดน้อย
คืออยากรู้เขาโอ้คือมีการตอบโต้หรือว่าเอาก็เงียบๆอื่นๆอีกกำลังรู้สึกว่าตอนนี้นิวเองก็ดูบาดเจ็บในหัวใจมากซะจนแบบต้องมาหาวิธีการในการแก้ปัญหา
อืม
แต่ไม่ใช่แก้โดยการไปเปลี่ยนเขา
อืม
แต่จะแก้โดยการที่ถ้าอย่างนั้นอยู่ในบ้าน นิวเองก็ต้องยอมรับไปเลยว่าเขาเป็นได้แค่เนี้ยเขาเป็นอย่างเงี้ยได้
อืมอืม
ก็ต้องใช้พลังมากขึ้นในการต้องดูแลลูกด้วย
ค่ะ
ดูแลบ้านด้วย
ครับ
แล้วเลิกเอาความสุขไปผูกไว้ที่เขา
ครับ
ถ้าจะยังอยากอยู่นะ หรือถ้าแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ฉันอยากอยู่บ้านที่มีสีสันกว่านี้
อืม
ก็ต้องแยกย้าย
เปลี่ยนคนอื่นอ่ะบางทีเปลี่ยนยาก
ค่ะ
เราไม่รู้จะเปลี่ยนเขาได้เลยหรือเปล่าการที่เราบอกว่าเราอยากได้ความรักจากเขาเราเริ่มให้ความรักให้เขาได้เห็นบ้างหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าสมมุติโอเคถ้าสามีไม่ให้ฉันให้ลูกฉันเต็มเต็มที่หรือยังนี่คือส่วนหนึ่งที่เราน่าคิดเหมือนกันอีกส่วนหนึ่งก็คืออ่ะงั้นฉันแบ่งให้เธอด้วยฉันก็แสดงความรักให้เธอและฉันก็จะรักเธอไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่คือในกรณีที่เรายอมรับนะครับเพราะเรารู้สึกว่าทรงเข้ามาเป็นทรงเนี้ยตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นฉันก็จะยอมรับเธอแบบเนี้ย นอกใจเธอก็ไม่นอกใจ ฉันบอกให้เธอไปรับลูก เธอก็ไป เธอก็ไม่ได้อิดออด แต่ว่ามันมีบางส่วนที่มันหายไปคือเรื่องของอารมณ์และความรัก ลอง train กับเขาแบบวิธีเนี้ย พูดกับเขาดีๆ มีปัญหาอะไรนู่นนี่ในชีวิตก็ลองปรึกษากัน ไม่รู้ว่าเขารับฟังหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเราให้ไปแล้ว ลองพยายามพูดคุย มีประโยค conversation มีประโยคสนทนากันแล้ว ก็ไม่ตอบ ไม่ไม่ได้เป็นคู่คิดชีวิตที่ดี รู้สึกไม่ได้ตอบโจทย์ อันนี้เราค่อยมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่า ฉันอยู่กับเขาแล้ว <laughs> ฉันอยู่ด้วยตัวเองได้ดีกว่า
อืม
แต่ในขณะที่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่เราตัดใจบอกว่าฉันตัดใจจากสามีฉันไม่เอาสามีละ แต่ว่าฉันโหยหาความรักนะ ฉันอยากจะไปหาจากคนอื่น ไม่แน่คนอื่นอาจจะมีให้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีให้นานสักเท่าไหร่ วันหนึ่งมันมันจะหมดอย่างนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่แน่
มันต้องพยายามทั้งสองฝ่ายค่ะพยายามเพียงฝ่ายเดียวก็ไม่รอดอืม
ค่ะ
ถึงที่บอกลองพยายามก่อนแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องคิดหาทางในแผนสองแผนสามต่อไปว่าเออไม่ไหวว่ะอยู่กับเขาเหงาก็โสดอีกโหดร้ายกว่าเราเยอะเลย
อืม
หรือลูกจะกลายเป็นเด็กหนืดๆคนนึงตามพ่อหรือเปล่านะเพราะที่สุดแล้วนอกเหนือจากการเลี้ยงลูกให้เขาเติบโตเลี้ยงดูความเป็นอยู่ต้องเลี้ยงดูความเป็นสุขของเขาด้วย
เออเลี้ยงกายเลี้ยงใจด้วยเหมือนนิวอะโหยหา
อืม ค่ะ
นิวอยากจะเลิกเพื่อไปหาแบบความรักที่อื่นอะซึ่งจริงๆคนอื่นจะให้ได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยเพราะ
พี่ว่าเลิกไม่ได้ด้วย
อืม
<laughs> จริงๆนะเพราะว่านิวเองก็ไม่ได้อยากจะไปขนาดนั้นหรอกไม่
อืม
ค่ะ
งั้นหนูไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
นะครับ
นะ
ลอง
ได้เลย
ก็
ดูนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดู
ค่ะ
Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday เดือนมีนาที่เธอไม่มีใจ